โอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาขายงัวพร้อมมาสอนหัวพร้อม
จ้า
ให้น้ำสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนเช้าเนาะ
ค่ะสวัสดีตอน
น้องน้ำมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ครับมื้อน่ะ
โอ้ยไม่ได้ดูวันที่เลยรู้แต่วันพุธ <laughs> จ้า
หา หาแต่เงินอย่างเดียวเนาะ วันนี้วันที่น่าจะวันที่สิบ เอ็ดไหมหรือวันที่สิบ วันที่สิบ
วันนี้วันที่สิบจ้ะสิบกรกฎาคม
วันที่สิบนะสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด น้องน้ำนี่มาจากแถวบำเหน็จนรงค์นะครับ
ใช่ค่ะ
ได้วัวเลี้ยงมาสามตัว
ค่ะ
น้องน้ำว่าสาวตัวนี้เป็นอะไรนะครับเนี่ย
วัวสาวค่ะ เอฟ หนึ่ง เอกสารครบค่ะมีใบ
เอกสารครบ อ เอฟ หนึ่ง
เอฟ หนึ่ง
อายุตอนนี้เลยครับ
อายุประมาณ สองปีจ้ะ
สองปี ไอ้เขาได้เฮ็ดมาเนาะ
ใช่ค่ะทำเขา
ความสูงตอนนี้เลยครับ
ความสูงร้อยสี่สิบห้ากว่าค่ะ
ตอนนี้เขาเริ่มมีอาการหรือยัง
ก็เริ่มแล้วค่ะ
อาการที่นี่หมายถึงว่าอาการใกล้จะติดสัตว์นะครับ
ใช่ค่ะ
พร้อมที่จะผสมพันธุ์อ๋อพูดถึงสีสันก็ผ่านอยู่แล้วน้องน้ำเนาะ
ค่ะ
มีเอกสารครบนะครับ
ค่ะ
ไพ่ก็ดี เครื่องดำ เรียบเรียบดีนะน้องน้ำเนาะ
ค่ะ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับน้องน้ำ
เปิดไว้สองหมื่นค่ะ
สาวเนี่ย สองหมื่น
ค่ะ
ราคาเปิดนะ
ราคาเปิดสองหมื่นต่อรองได้เอกสารครบ
ต่อรองได้ เอกสารมีน้องน้ำแล้วแดงนี่นะครับมาดูนางแดงอีกตัวนึง
หมื่นหกพันห้าจ้ะ
อันนี้ก็วัวเลี้ยงเนาะหมื่นหกพันห้าก็วัวสาว
จ้ะ อันนี้วัวสาวยังเด็กอยู่
แล้วนางขาวได้ครับ
วัวขาวหมื่นหนึ่งค่ะ
หมื่นหนึ่ง
จ้ะ
ตัวพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงนะครับได้สามตัวนะส่วนตัวนี้มีเอกสารเป็น เอฟ หนึ่งนะครับมาน้องน้ำขอเบอร์ครับผม
ค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งแปดห้าหนึ่งสองห้าเจ็ดสี่จ้า
น้องน้ำจากแถวบำเหน็จบำรุง
ค่ะ
มันมาได้น้องน้ำเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่น้องอย่าได้ไปเลี้ยงไปโทรหาน้องน้ำแล้วนะครับ
หลานขาดแล้วลูก
พอพี่น้องก็เบิง อ่าพ่อบักลานี่อันไหนนะเขาที่เปิดเป็นอะไรเมื่อนะ
เปิดเป็นพอทับพอ
อ๋อเป็นพ่อทัพเลยเตี่ย
พอคุ้มฝูงก็ได้นะ
พอคุ้มฝูงก็ได้วะทีได้จากปีแล้วครับ
ครับ ได้สองปีกว่า
สองปีก็ประวัติได้คุณพ่อ
ประวัติงัวบ้านๆล่ะ
โอ้
แต่เขาก็ว่าทับหรอก
สองปีกว่าตอนนี้ผสมไปแล้วด้วย
ทับทับได้สี่หาตัวแล้ว
อ๋อ เอ๊ะพ่อเขาที่สูงเท่าไหร่หนึ่ง
ก็ร้อยห้าสิบอยู่เลย
ถ้าได้พ่อถามให้บักลาเนี่ย
ว่าไว้สามหมื่นห้า
สามสิบห้าราคาว่าดังแล้วพ่อเนาะ
ครับราคาว่า
ต่อรองได้เลยครับเด้อที่นี่บักลาขาวนี่คือที่เอาไปคุณเอาไปทุระปะปัง
ต่อได้ ครับเอาไปขุนได้ครับ
พ่อให้เปิดไปเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สองหมื่นพันน่ะ
อืมต่อได้หลายอยู่เนาะ <laughs> กันว่าไก่กันไปสู้พี่น้องได้ยินเนาะครับเนาะจากห้าสิบกิโลซะช่วงนี้เนาะ
ครับต่อได้นิดหน่อย ครับได้ได้ ครับ
น้ำมันก็แพงครับ ราคาบ่ห้อยแล้วก็เปิดราคามิตรภาพ มาจากหนองบัวแดงบ่พ่อ
หนองมะแดงครับ
มาที่ขอเบอร์ครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สองหก
สองหก
เก้าเก้า
เก้าเก้า
แปดแปดสาม
แปดแปดสามพ่อห้อยอย่างครับ
ครับ ห้อยทำครับ
ห้อยคำจากหนองบัวแดงนะครับเด้อลำทีมงานของพ่อเลี้ยนเนาะ
ครับ ครับครับ
พี่น้องจะได้บักลานี่ไปไว้ในคอกนะครับพ่อคุ้มฝูง เนี่ย แม่หนังกระสงเขาท่าได้แล้วพ่อเนาะ ใส่คู่ เล็บดีแล้วพ่อเนาะ เล็บดีเนาะ
ครับเด็ก
พี่ใส่ได้พ่อไปได้ดีวะ
นิสัยดีเลี้ยงง่ายเนี่ย
ผู้ยาผู้หญิงเลี้ยงได้
ครับผู้หญิงผู้หญิงเลี้ยงได้
อ่ะ ค่อยโทรหาพ่อคำเลยครับเด้อ คุ้มห่างก็ดีของเราเยอะ โอ้พ่อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาขายงัวพ่อมาสอนหวกพ่อม
จ้า
โอ้ห้อยเรามาจากหนองบัวแดงคือขยันได้ครับใส่เบิ้งหาจากบ้านเนี่ย
จ้าแม่บ้านอันละสามร้อยห้าสิบจ้า
สามร้อยห้าสิบ อืม
กว่าจะสานเสร็จแต่ละดางนี่ ใช้เวลามากนะจ้า
ตะข่ายเนี่ยเขาสานเองดีนะเอออันนี้อันนี้
จ้าสานเองสานเอง
อันนี้ก็สานเอง
สานเองทำเอง
ได้หลังอย่างครับ
ได้แล้วเดี๋ยวอะไรแล้วก็
หลังอย่างเมียนบ่ เนี่ยสานเองอะนะ
สานเองแม่บ้านสานเอง
โอ้สามร้อยเท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบ
เออดีด้วยนะครับเนาะ
ครับ
เฮ็ด อันนึงจากจากอาทิตย์แล้วครับ
โอ้เห็นเหรียญ
เนี่ยอันนึงนะนะ
ตัวนี้สานแล้วอ่ะมือละรอบสองรอบหวยหลานแล้วก็มาสาน
เนี่ย
จ้า
โอ้เอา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  สามร้อยสิบบาทครับ
เอามาขายให้ยายดาว
ส่วน ส่วนหวกอ่ะเดี๋ยวคุยเรื่องหัวตอนนะพ่อเนาะ
จ้าจ้าจ้า
คุยเรื่องหัวต่อ ได้มาเมื่อนี้เอาหัวเลี้ยงมาหน่อยพ่อ
วัวเลี้ยงจ้าวัวเลี้ยง
หัวเลี้ยงว่าเป็นห้อยที่เว่ามวนเว่าสุภาพที่สุดในตลาดเลยครับเด้อมาจากหนองบัวแดง ล่านังเขานี่เขามาเดียวหรือมากับลูก
เขาเขาเขาเป็นแม่ลูกเนี่ย
สาม
ลูกมันตัวใหญ่นะจ้า
อ๋ออีนางส่วนเขาเนี่ยเนาะ
จ้า
ตัวกลางเนี่ยเนาะ แม่เขาตอนนี้ท้องเลยครับผสมยาง
ยังจ้า
อ๋อยังไม่ได้ผสม
ยังลูกมันกินกินนมอยู่
อ๋อ ความสูงร้อยสี่สิบขึ้น
ครับ
ลูกเป็นลูกสาว
ลูกสาว
เท่าไหร่พ่อห้อยเปิดไว้คู่นี้
สี่หมื่นห้าจ้า
สี่หมื่นห้าราคาเปิด
จ้า
รวมส่งนะครับนะ
คุยกันได้จ้า
คุยกันได้ที่นี่ไอ้หลานน้อยตัวนี้เด้ตัวท้าย
อีหลาน้อยสิบห้า
สิบห้า
จ้า
นี่ก็ต่อรองได้
ต่อรองได้จ้า
เต้นดีๆคนบ่มี
จ้า
นะครับพ่อห้อยที่ผมที่ขอเบอร์ที่ไหนมา
ต่อรองได้ ศูนย์เก้าแปด สองหนึ่งสาม หกห้าหนึ่งเก้า
พ่อห้อย
ตาการ
พ่อห้อยการ
หนองบัวแดง
ครับอดีตเคยหล่อตอนนี้ก็หล่ออยู่
จ้า
พี่น้องถามมาถ้าซื้อหัวระบตอแถมแนวสอนหวกบ่
โอ้ที่จะให้แถมด้วยหรืออันนี้ของแม่บ้านก็ซื้อให้ตาหน่อย
เอา <laughs> เจ้าก็กลับไรงัวให้ยายเอา
อ่า
<laughs> เอาพี่น้องจะได้งัวไปเลี้ยงไปต้องหาพ่อห้อยการได้ครับเด้อ
จ้าจ้าดูเลยจ้า ชอบตัวไหนจ้าคุยกัน คือไว้น้อย
พี่น้องมาเบิ่งบักหลานะครับเนี่ยเพื่อ
ใช่ไหมครับ
เพื่อพี่น้องอยากเอาไป
มาใกล้ๆสีดีนะสีนะ
เอาไปคุ้มฝูงเขาได้บ่ครับ
ได้เรื่อยแล้วครับ
ไปคุ้มฝูงเขาได้
ได้ครับ
อายุเราได้จากเดือนจากปีแล้วครับพ่อย
ประมาณสิบแปดเดือน
บักหลานี่เป็นลูกบ้านๆบ่ครับ
ครับหัวก็ปั่น
อืม
หัวอยู่ละหาร จตุรัส
เออได้สีกับพ่อเขาทางเราอยู่เนาะ
ดีครับ
ใครคู่ความสูง
เพราะว่าหัวมันอยู่หลายตัวหรอมันบ่อ้วน
อ๋อสองปีไปดิครับ
ครับ
กำลังที่กำลังที่
อยู่ประมาณสิบแปดสิบเก้าปีเพราะได้ถามอยู่ของมันครับ
กำลังที่ฝึกนะครับเนาะมันบอก
เทคว่องเริ่มเริ่มหัดเทคว่องแล้ว
ครับกำลังที่ฝึกที่ใส่ดีอยู่แล้วครับเนาะ
โอ้นิสัย
เราไม่อยากจะจุดหลับนะครับเพื่อพี่น้องอย่าเอาไปคุ้มฝูงนะครับในบักลา เพื่อบ่อยากผสมหลอดผสมใบ เท่าไหร่ครับห้อยเปิดไว้บักลาเนี่ย
ก็ไปยี่สิบสาม
โอ้มองว่านะครับเนาะ
ครับ
คันว่าไก่จากห้าสิบกิโลอ้อมแอมกับไปส่งให้พี่น้องนี่เนาะ
ได้ครับได้ครับได้
มาผมที่ขอเบอร์ครับห้อยมา
ครับ
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร ศูนย์ เก้าสาม
ครับ
ห้าศูนย์เก้าหนึ่งหกเจ็ดสอง
ห้อยอย่างครับ
พออุด
พออุดนะครับเด้อจากหนองบัวบาน
รัฐ รัฐน้องบานจตุรัส
จตุรัส พี่น้องไปโทรมาถามแล้วเบิ้งครับพอดีพี่น้องในห้อยกับมาต่อหลายคนนั่นแหละเพื่อเราได้ขายหรือยังไม่ได้ขายกันลองสอบถามเบิ้งต่อรองเอาเลยครับเด้อค่อยๆหมันเลยครับเด้อ
ครับ
ขอบคุณหลาย สีกับผ้านังร้อยอยู่ครับเนี่ย
ดีผมมีตำหนิหรอกครับ
ตำหนิติคนตำหนิติคนบ่มีดอกเนาะครับเนาะ
ก็บอกครับ
แข้งขาดีของเรา
หำแบงดีโพดหำแบง
ไข่คู่ด้วยครับนะบักลานะปลายไข่ดำพร้อม แล้วก็หล่ออยู่ของเราอยู่ดอกครับเนี่ย
ก็
ส่วนเขาเรียบร้อย
มันบ่อ้วนมันบ่ทันอ้วนเดี๋ยวไปแยกเลี้ยงกันเต็มมัน
คือคืองาจากนั้นนี่ก็ได้พีแล้วนะครับเนาะ
ครับแข้งขากันไง
ไปโทรหาพ่อห้อยแล้วครับผม
ครับครับครับ ว่าแต่
พาพี่น้องมาเบิงอนาคตพ่อพันธุ์ของเสี่ยน้อยเรามาจากทางขอนแก่นนะครับ
อืม
บักลาตัวนี้เสี่ยน้อยอันนี้คือพ่อเขาตีครับ
พ่อเขาครับ
มิสเตอร์ฟอนต์อย่างไรครับนะ
บ่รู้ผมอ่านบอก
เออภาษาอังกฤษพูดได้หน่อยเนาะ
ครับ
แต่ว่ามีใบมีหลอดด้วยครับเด้อ
ของนอก มีใบมีหลอด เขา
รูรัดรูฟัดบ่รู้บักรูฟัด
อายุ อายุ เอออายุเขา
มิสเตอร์รูฟัดเนาะ
อืม
เออ แม่เขาได้เสียน้อยแม่บ้านๆหรือแม่มียี่ห้อ่
แม ยี่ห้อครับนี่นี่นี่อ่านในฟาร์มเลยครับอ่านในฟาร์มบอกละเออ
โอ้แม่ก็ยี่ห้อ โอ้มีเอกสารยืนยันเนาะโอ
ละอ่านบ้อก
นะครับนี่คือหลักฐานเด้อครับเด้อ
ตาบดีแดกเราหลายแล้ว
เสียน้อย ความสูงเราตอนนี้เด้ได้วัดมาบ่
บ่วัดครับ
กะได้ประสบการณ์เจ้าเด้อ ประสบการณ์อาชีพนายห้อย
สามห้า ร้อยสามห้า
สามห้าบวกพุ่นละเบิ่งแล้วนะ
ครับบวกไปเจ็บนี่ละ
ใครคู่ยังดีได้อตามที่เบิ่งนะ
ครับ
ถามมองว่าอะไรเสียน้อยเอ้าอยากได้เท่าไหร่ครับ
อยากได้สามห้าครับ
สามห้าหลวมทรงเลยครับเด้อต่อได้อีกต่างหาก
ต่อได้ ต่อได้ อยู่ใกล้ไปส่งครับผม
ครับจากห้าสิบกิโลเท่านั้น
ครับผม
ช่วงนี้น้ำมันแพง
ยังก็ตามไปส่งถ้าไปส่งคือไปส่งคนใจเนาะ
เออ บักหลานี่หัวโล้นยังดีได้เนี่ยครับนะหล่อเราอยู่
เรื่องแบบว่า
ถึงรถกับของเขาดิครับแม่นบ่
แม่นของของเพิ่นเบิ่งของเฮาครับ
แต่ว่าของเสียน้อยอ่ะมันแต่เดี๋ยวนี้
ตัวเดียวครับผม
มาเสียน้อยขอเบอร์ก่อน
ครับศูนย์หกสอง หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์เก้าห้าหก
เสียน้อยจาก
แวงไง
แหวงไง
ครับผม
มันหมันได้เสียน้อยเด้อ
ครับผมครับ
พี่น้องอยากได้บักลานี่ไปไว้ในคอกไปเป็นพ่อพันธุ์ก็โทรหาเราครับโทรถามเบิ้งเพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็มาต่อหลายคนนั่นล่ะ
ไปมีรอดเนี่ยไอ้เพิ่นเบิ่งพร้อมเนี่ย
ลูฟัด เจ้าลูฟัดครับสามสามสาม เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งงัวเลี้ยงของพ่อจวบเรามาจากทางบ้านเอียงก็พ่อทางใกล้ๆนะ
บ้านพานยำ
ท่าดังแมวนะครับแหวงน้อยนะพ่อเนาะครับติดเขตคอนสวรรค์ พ่ออันนี้เขาเป็นบักลาอีหลานเนี่ย โอ้บักลาน้อยเออได้จากเดือนแล้วเนี่ยพ่อจวบ
สามเดือน
ทีนี้ครับเราเป็นลูกนางไงนางเข่าตัวนี้ เขาพันจากตัวแล้วครับพ่อ
ลูกได้
ตัวสอง
ตอบต่อไปตัวสาม
ครับ
ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะพ่อเนาะ
ครับ
ร้อยโมเมนต์ติดร้อยห้าคุณพ่อ ร้อยเป็นงัวใหญ่ได้ล่ะนะครับเพื่อพี่น้องจะได้ไปไว้ในคอกกับไปเลี้ยง พ่อจวบเท่าไหร่เปิดไว้
เปิดไว้สาวเก้าครับ
สองเก้าราคาเปิดนะพ่อเนาะ
ครับ
แล้วที่นั่นไอ้ลาตัวท้ายกระบะเป็นงัวอย่างครับพ่อเป็นงัวสาวหรืออันใด
หัวสาวครับ
งัวสาวได้ขึ้นหรือยังครับ
มันขึ้นไปแล้วเทียนึงทำประทัน
โอ้ทำประทันเปิดเท่าไหร่พ่อจวบ
เปิดไว้สิบเจ็ดครับ
เออผมเคยได้เก็บรายละเอียด
ราคาห้องครับ
ราคาเปิดนะพ่อเนาะมาพ่อจวบขอเบอร์เลยครับมา
ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์สามสี่สามเจ็ดห้าเก้า
เออพี่น้องยังค่อยโทรหาพ่อระเบิงนะครับเด้อนะครับว่าขายหรือยังเพราะว่าพี่น้องก็มาต่ออยู่หลายเจ้าอยู่ว่างหันนะนะครับเพราะว่าของเราเป็นงัวเลี้ยง สูงเขาทาอยู่พ่อจวบมันหมานนะพ่อเด้อ
ครับผม
ลูกเป็นบักหลาน้อยเด้อครับ ส้มดำ
เล่นน้ำเขาเล่นเบิ้ลมือเบิ้ลเว้นเมาเหล่าปล่อยไปใส่หมู
สวัสดีครับไปได้เลยมาครับ เอามาน้ำกันอ๋อ
ขายสิขอจะได้ขายว่าจะไปทุกคนที่เดียว เดี๋ยวได้สามหมื่นคนละ ก็ได้สามหมื่นกว่าขายขึ้นเจ้าอีกพัน
อีหลานน้อยตัวนี้สิบเจ็ดที่พ่อจบแล้วว่าได้ครับ ขึ้นแล้วแต่ยังไม่ได้ทับนะครับหลานเนี่ย
ถึกแนวง่วงไหม
งอของพอสมนึกมาทั้งแก้งข้อแต่ว่าบ่ได้ว่ากับเราเด้อมื้อนะครับเราขายก่อน
ครับขายแล้วไปแล้วขายไปแล้วครับ
เออพี่น้องมาต่อเราหลายอยู่ เราห้องบ่สูงมันบ่ห้อง
ห้องหมื่นห้าพัน
ตอนได้กันนี้ครับ
แม่ลูก หมื่นสองห้าร้อย
สองตัวนั่นนะ
ครับผม
อันนี้งอหมื่นสองนะครับสองตัวนะ
มึงดูถือปันน้ำ
โอ้ที่เพิ่นติเพิ่นติว่ามีห้อยขูด
เสียกรัดขามันเสียกรัดขามันมันก็ได้ล่มมีร้อยขูดนั่นละ
โอ
ปกติ้ขายได้ดอกหมื่นหา
แต่ว่าเป็นงัวเลี้ยง
หัวเลี้ยงครับลูกดีดี
สมมุติว่าถ้ามีลูกแม่จากตัวเนาะ
ครับผม
กำไรหมื่นสองนี่ก็ได้แล้วนะครับพี่น้อง
ได้แล้วได้แล้ว
อืม
เนี่ยมึงดูลูกมันลูกกูยังดี
เลยบ่ได้ขายจ้อย
ครับ
พอก็เดินทางเดินทางปลอดภัยที่กลับบ้านเถอะเนาะที่นะ
ครับผมครับครับครับ
วันอาทิตย์ก็พ่อกันเด้อ
ครับผมครับครับ
พอสมนึกมาจากแก้งคอนะครับ
ครับ
หมื่นสอง
พอได้ก็ขายแต่ก็ไล่รอยเดียวขาดทุนเนี่ยก็ขาย
ได้แน่ขาดเลยนะพอเนาะ
ครับผม
พอพี่น้องเอาเบิ่งงัวเลี้ยงนะครับเด้อเนี่ยแล้วก็บักหลานี่อนาคตก็เอาไปคุบปรุงได้อยู่เนาะ
พอพันครับได้อยู่
ได้อยู่ เป็นงัวมาจากทั้งสวนเกษตรสมบูรณ์ถ้างัวแถวทั้งเกษตรแถวผู้เขียวนี่ส่วนมากที่สงไข่เนี่ยอยู่ดอกครับ
ครับ
อันนี้เป็นน้ำยาน้ำน้ำมันดีเนาะ
ครับครับ
อ่ะห้อยมาคุยเรื่องนั้นหลาตัวนี้ก่อน ตัวเมียน่ะ
ครับ
ตอนนี้ท้องเขาได้ครับ
อันนี้ ทับได้สองเดือนแล้วครับ
นั่นแสดงว่า
ผสมได้สองเดือนแล้ว
มีโอกาสติดแล้ว แม่นบอก
ซื้อติดติดแล้วเหรอครับพาดเราบ่ขึ้นอีกครับแม่น
บ่ขึ้นนะ มันผ่านรอบแล้ว
ครับ
ลูกโตที่เท่าไหร่ที่ไหนครับ
อันนี้โรคตัวที่สองในท้องครับ
ตัวที่สองขาท้องความสูงได้ครับห้อยร้อยเท่าไหร่
แม่นครับ สามสิบบวกครับ
สามสิบบวกเนาะ
ครับ
ห้อยที่นี่ผมมีคำถาม ว่าพี่น้องอยากซื้อไปเลี้ยงนะแต่ว่าบ่มีเขาเนี่ยอันนี้ทำได้แท้งไหมแบง
โอ้ครับแท้งแล้วแต่ที่นี่มันเป็นคนที่เป็นแท้งแรกๆน่ะมันเป็นเป็นแท้งไหนผดก็เลย
ถอดออก
ถอดออก
อ๋อ
นะครับ
แต่ว่าถ้าพี่น้องอยากให้ส่วนเขาให้นี่ก็เพื่อไปผูกไปล่ามก็พอได้อยู่เนาะ
ครับแต่ว่านี่ผูกเป็นครับนะผูกคอผูกเป็นเบิดเลย
หรือว่าใส่เมาก็ได้เนาะ
ใส่เมาได้ครับ
ให้ให้ตรงดังเขามันดีก็เด้อครับค่อยแทงไหมเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าใดก็ห้อยเปิดไว้ลาแต่นะ
สิบสี่ห้าร้อยครับ
สิบสี่ห้าร้อย
ครับ
ราคาว่าดอกเนาะ
ครับก็ต่อรองได้
อ่ะปักหลายใหญ่ที่ไหนมาคือส่งขอทาแท้ เป็นลูกไฟผู้ใดครับ
อันนี้
กันน้ำเข้ากัน
ก็ซื้อเพิ่นมามัน ก็บ่รู้นะครับเพราะว่า
เออไม่ได้สอบถามเนาะ
ครับ
อ่าจากปีจากเดือนแล้วครับอายุอ่ะ
ว่าตัวนี้ ประมาณปีแปดเก้าเดือนครับแปด
กำลังฝึก
ครับแม่นครับ
กำลังฝึกกำลังตีดื้อเนาะ
ครับแม่นครับ
เออนิสัยได้นะครับ
นี่ใส่ก็เชี่ยงดีครับเชี่ยง
ผู้ยาผู้หญิงเลี้ยงได้
เลี้ยงได้ครับเลี้ยงได้ยุงไปได้ได้เพิ่น
ร้อยสี่สิบขึ้นพอได้บ่ครับห้อย
ได้ครับได้สี่ร้อยสี่สิบบวกอยู่
อ่ะมองว่าครับผม
อันนี้ว่าไป ยี่สิบหกห้าร้อยครับ
รอแม่มไปส่งได้ยินเนาะราคานี่จากห้าสิบหกสิบกิโลเลยเนาะ
ได้ครับเขตได้ เขตได้จังหวัดชัยภูมิส่งได้
เออพอได้เยอะห้อยเรามาจากเกษตรสมบูรณ์
ครับ
ผมที่ขอเบอร์ที่หนึ่งห้อยมา
ครับศูนย์เก้าศูนย์ เก้าสองหนึ่งหกเจ็ดหกแปดครับ
ห้อยอย่างครับ
ห้อยลำพูนครับ
ห้อยลำพูนจากเกษตรสมบูรณ์นะครับเด้อนะพี่น้องไปโทรมาถามเบิ้งครับว่าสองตัวงามๆขายเลยยังครับเนี่ยเด้อแค่นั้นยังไม่ได้ขายกันต่อรองเราครับท่านบ่ไก่แล้วก็ไปส่งให้
ครับครับครับ ครับ
ห้อยลำพูนก็ให้หมาในมันเลยครับเด้อ
ครับครับขอบคุณครับ
แต่มีที่คนรับประกันบ่น้อยเนาะ
ครับรับประกันครับรับประกัน
ไอ้หนุ่มตัวนี้ก็ส่งเข้าทางเราเยอะด้วยครับนี่
ครับเชียงคาบวกคาใหญ่ดีครับ
เออ
ผมมีตำหนิ
ไข่ ไข่คู่ด้วยครับเด้อฝ่ายไข่มีดำอยู่ครับมีดำอยู่
ครับ ครับ
ส่วนหลายตัวนี้ก็เนื้อหนังเขาท่าอยู่
ครับ ไปท้ายมุกบนเห็นเพื่อนเลย
ผสมสองเดือนนี่ผสมบ้านๆบ่ครับห้อยหลายแต่นะผสมงัวบ้านบ่
ครับทับทับตัวครับ
อ๋อผมตัว
ครับผมตัว
เครื่องดำนะครับ
อ่ะตัวไหนครับ
ห่างดีอยู่
อันนั้นเป็นพ่อทับได้ครับ สิบสี่หาร้อยครับ ต่อได้ ทีมโมวี่เขาเลย ถอดออกเพราะว่าเป็นแรงดังไหม มันนี่ก็เลยใส่คอร์สล่างออก เราว่าเชียงเชียงว่ามันหูบายได้เบิร์ดตัวแม่ หาร้อยครับ
ถือว่าได้ครบสุดเลยครับเพราะว่าลูกสอง
ครับเราครับครับครับสองอย่าง มันเป็นว่าลูกลูกของทั้งสอง
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งงัวเลี้ยงของพ่อห้อยเรามาจากข้างโซนหนองบัวแดงนะครับได้มามื้อนี้หนึ่งหนุ่มหนึ่งสาวด้วยนะห้อยเนาะได้มาหนึ่งคู่สาวน้อยตัวนี้ประมาณจากเดือนแล้วครับเนี่ย
ประมาณสิบสองเดือนแล้วครับ
ใกล้ที่ขึ้นแล้วเนาะครับเนาะ
ใกล้แล้วครับใกล้
แดงดีได้ลาเนี่ยครับนะถือว่าแดงดีเนาะอยู่ความสูงกะตีประมาณร้อยสามสิบขึ้นพอได้อยู่ติดหูหน่อยนึงบ่ครับนี่นี่หูหน่อยนึงเนาะหูดำหน่อยนึง เท่าไหร่ครับห้อยลาตัวไหนอยากได้
ตัวนี้จะได้สามพันครับ
อ่าหนึ่งสาม หนึ่งหมื่นสามพันเลยครับเด้อนะครับต่อได้เล็กน้อยนะครับเนาะ กับพันบ่ไก่กับพ่อไปส่งให้พี่น้องได้บักลาได้ครับเอาไปคูณเอาไปใส่ทุละ
อยากได้หมื่นหนึ่งครับ
กลมๆเลย
ครับตรงๆเลยมองว่าเลยครับผมว่าผมว่ามองมองผมว่าที่เอาครับเพราะว่าผมก็ได้พลาดใน
อายุก็ได้แล้วแหละครับในบักลาเนี่ยเนื้อหนังกับสูงพอแสดงเราอยู่เราเปิดไว้ที่หนึ่งหมื่นบาทนะครับพ่อผมที่ขอเบอร์ได้ที่ไหนมา เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
สองหกศูนย์ศูนย์
สองหกศูนย์ศูนย์
หกศูนย์หนึ่งครับ
หกศูนย์หนึ่งพ่อห้อยยังครับ
ห้อยล้มครับ
ห้อยล้มจากหนองบัวแดงเนาะ
ครับ
มันหมานนะห้อยเด้อ
ครับ
เอาพี่น้องไปโทรหาเราครับ
โน่ไปเป่ายังงอผู้อื่น
อันนี้ส่วนเขาไม่ติดนะครับพ่อห้อย บักหลานี่แทงดังไหมเตี่ย
ครับบักลาแทงดังไหม
อ๋อเราส่วนเขาให้ไหมด้วยครับนี่ พี่น้องปัดว่าเลือดหนึ่งที่ว่าอันนี้ส่วนเขาไหม แต่ว่าอีหลานี่ก็แดงของเราอยู่ครับนะ อุ้ย อ๋อวันนี้พ่อได้มาสองคมแล้วพ่อเนาะเป็นงัวเลี้ยง
ครับผม
ตอนซื้อซื้อเพิ่นแพงหมดแล้วพ่อ
แม่ละหมื่นแปดครับ
หมื่นแปดอ๋อขนาดห้องก็ดีหมื่นแปดหมื่นเก้านะพ่อเนาะเปิดต่อ ลูกเป็นผู้หรือแม่ทั้งสองนะพ่อ
ลูกแม่ตัวนึงลูกผู้ตัวนึง
นางขาวลูกผู้ลูกแม่
ลูกผู้ครับ
บักหลานอนอยู่เลยเนาะเขาขึ้นอีล่าครับ
อืม
คาดลูกก็เจมันลูกสามนะพ่อเนาะเบิ่งแล้ว
ลูกสองนะครับ
เตี้ยเบิ่งกันเขาอ่ะเออแต่เขาดอเขาเนาะ
มันดอเขาตัวนึงตั้งไว้สาม
หมื่นแปดหมื่นเก้าเด้อพ่อเราห้องไว้ครับพี่น้องไม่ค่อยต่อพ่อเราเรามาจากแกงข้อส่วนนางแดงนี่ลูกเป็นแดงนะพ่อเนาะเขานอนเขาเนี่ยล้อท้ายคือรถนะพ่อเนาะพ่อระวังรถนะดีทางรถรถเนี่ยเหยียบที่ตมใส่ ที่ขอเบอร์ได้พ่อเพื่อพี่น้องโทรหามา
ศูนย์เก้าสามสี่สี่หกห้าหนึ่งแปดสาม
ครับ พ่อว่าอย่างครับ
พ่อทัด
พ่อทัด
แจ้งข้อ
แกงข้อเลยครับเด้ออ่ะ
ติดต่อได้
เออ พ่อห้อยเรามื้อนี้เรามีออเดอร์เข้าได้ไปสองคมแล้วพ่อเนาะ
ครับผม
แม่ลูกทั้งสองเลยนะ
ครับ
โอ้
แม่หนึ่งลูก
เป็นงัว เอาเอาตั้งแต่กระสอบนะครับลูกมาเด้อ คือบ่ยางล่ะครับ